ประวัติอีโดฮยอน นักแสดงชาวเกาหลีใต้ อีโดฮยอนเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยจุงอัง อีโดฮยอนเริ่มมีผลงานการแสดงครั้งแรกในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด โดยซีรีส์เรื่องแรกของเขาก็คือซีรีส์เรื่องดัง Poison Playbook ตอนนั้นเขาแสดงเป็นพระเอกตอนเด็กนะคะ จากนั้นในปี สองพันสิบแปด มีผลงานซีรีส์เรื่อง Still Seventeen และ Clean with Passion for Now ในปี สองพันสิบเก้า มีผลงานซีรีส์เรื่อง Hotel Del Luna เรื่องนี้ ไอ ยู เป็นนางเอก ส่วนอีโดฮยอนรับบทบาทเป็นองครักษ์หนุ่มหิ่งห้อย ซีรีส์ Hotel Del Luna ทำให้อีโดฮยอนเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้น ในปีเดียวกันก็มีซีรีส์เรื่อง The Great Show และ Drama Special จากนั้นในปี สองพันยี่สิบ ก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง สิบแปด Again เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซี อยากให้ทุกครอบครัวได้ดูเลยค่ะ อีโดฮยอนในเรื่องนี้รับบทเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นวัย สิบแปด ปี และในบางฉากก็ต้องสวมบทบาทเป็นคุณพ่อ ซึ่งมีอายุ สามสิบ กว่าปีด้วยนะคะ เป็นบทบาทที่ท้าทายความสามารถมาก แต่อีโดฮยอนก็แสดงได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่งผลให้เขาได้รับรางวัล Best New Actor จากซีรีส์เรื่องนี้ด้วย และในปีเดียวกันก็มีผลงานซีรีส์ของ Netflix เรื่อง Sweet Home Sweet Home เป็นเรื่องที่มีความสนุกตื่นเต้นน่ากลัวลุ้นทั้งเรื่องเลยค่ะ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีโดฮยอนมีผลงานซีรีส์เรื่อง Beyond Evil เรื่องนี้เขารับบทเป็นดงชิกในช่วงวัยรุ่น Beyond Evil ก็เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเลยนะคะ มีฉายใน Netflix ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีโดฮยอนมีผลงานซีรีส์เรื่อง Youth of May และช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีผลงานซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่อง Melancholia นอกจากผลงานละครโทรทัศน์แล้ว เขาก็ยังเคยแสดงภาพยนตร์สั้นด้วยนะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เรื่อง Summer Night อีโดฮยอนถือเป็นนักแสดงที่มีผลงานการแสดงสมบทบาททุกบทที่เขาได้รับ และเป็นคนที่มีความน่ารักอยู่ในตัวเอง ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานของอีโดฮยอนในทุกๆเรื่องต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ